ในปีคศ 1782 แผ่นดินสยามที่เพิ่งผ่านพ้นบาดแผลจากสงครามอยุธยา ได้เริ่มต้นบทใหม่ณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร หรือกรุงรัตนโกสินทร์ถือกำเนิดขึ้นภายใต้พระราชวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้า จุฬาโลก ผู้สถาปนาราชวงศ์จักรี นี่คือเรื่องราวของ 150 ปีแห่งการฟื้นฟูความรุ่งเรือง และการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่นำสยามจากราชอาณาจักรโบราณสู่ยุคสมัยแห่งประชาธิปไตย
เรื่องราวแห่งกาลเวลา
รัชกาลที่ 1 รากฐานแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คศ 1782 ถึง 1809 ราวกับนกฟีนิกซ์ที่ผุดขึ้นจากเถ้าถ่านกรุงรัตนโกสินทร์ เริ่มต้นด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกอดีตแม่ทัพผู้กล้าแห่งยุคธนบุรี พระองค์รงย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรีมาสร้างเมืองใหม่ ที่มีกำแพงป้องกัน และวัดวาอารามเป็นศูนย์กลางจิตใจ พระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามผุดขึ้นราว อัญมณีแห่งแผ่นดิน ภายในประดิษฐานพระแก้วมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงนำกลับจากเวียงจันทร์ พระองค์ทรงฟื้นฟูระเบียบการปกครองจากยุคอยุธยา โดยนำระบบจตุสดม ซึ่งเป็นรากฐานการบริหารของสยามโบราณกลับมาใช้ให้มั่นคง ทรงปรับปรุงการทำงานของสมุนายก สมุหกลาโหม โกษาธิบดี และกรมพระนครบาล เพื่อให้บ้านเมืองมีระเบียบ และพร้อมรับมือภัยคุกคาม และออกกฎตราสามดวงให้เป็นรากฐานกฎหมาย ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบวรราชเจ้าสุรสิงหนาถพระอนุชา เป็นกรมพระราชวังบวร เพื่อรักษาเสถียรภาพของราชบัลลังก์ ภัยคุกคามจากพม่าคองบองยังคงคุกรุ่น ในปีคศ 1785 พระเจ้าประดุงแห่งพม่ายกทัพใหญ่9ทัพราว 140,000 นาย หรือที่เรียกว่าสงคราม9ทัพบุกสยามจากเหนือใต้ และตะวันตกมุ่งยึดกรุงเทพอันเป็นราชธานีใหม่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกทรงวางยุทธศาสตร์ป้องกันชาติ ประทับบัญชาการที่พระนครขณะที่สมเด็จพระบวรสุรสิงหนาถพระอนุชานำทัพสู่สมรภูมิทรงใช้ยุทธวิธีตีโอบและกองโจรโจมตีค่ายพม่าทั้งตัดเส้นทางลำเลียงของพม่าทำให้ขาดเสบียงและถอยทัพขับไล่ศัตรูออกไป สยามยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งขณะเดียวกันทรงส่งราชทูตไปราชวงศ์ชิงแห่งจีน เพื่อยืนยันสัมพันธไมตรีและการค้า ด้านศาสนาและวัฒนธรรมพระองค์ทรงจัดการสังคายนาพระไตรปิฎกเพื่อชำระคัมภีร์ให้บริสุทธิ์วัดโพกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาวรรณคดีอย่างรามเกียรติ์ได้รับการแต่งใหม่สะท้อนความรุ่งเรืองของจิตวิญญาณไทย การค้ากับจีนและยุโรปเริ่มผลิบานข้าว และไม้สักไหลออกสู่ท้องทะเลนี่คือหลักฐานอันมั่นคงของกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 2 ยุคทองแห่งกวีและการค้า คศ 1809 ถึง 1824 ในปีคศ 1809 เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกสวรรคตแผ่นดินสยามต้อนรับกษัตริย์พระองค์ใหม่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่า ณ ภาลัยเดิมคือเจ้าฟ้าอิสราสูรพระราชโอรสองค์โตในรัชกาลที่ 1 และสมเด็จพระอมรินทรานบรมราชินีประสูติในปีคศ 1767 ที่กรุงธนบุรีท่ามกลางยุคที่สยามกำลังฟื้นจากบาดแผลสงครามเติบโตในราชสำนักของพระราชบิดาพระองค์ทรงฝึกฝนทั้งด้านการปกครอง และวรรณศิลป์เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถวังหน้าสวรรคตในปีคศ 1803 และไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งแทน เจ้าฟ้าอิสราสุนทรจึงทรงเป็นตัวเลือกอันดับแรกด้วยพระปรีชาสามารถ และการสนับสนุนจากขุนนางพระองค์ขึ้นครองราชย์เปิดศักราชแห่งความสงบและความรุ่งเรือง แผ่นดินสยามเข้าสู่ยุคทองแห่งวรรณศิลป์พระองค์ทรงเป็นกวีผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระราชนิพนธ์อิเหนา และรามเกียรติ์ฉบับย่อขณะที่สุนทรภู่กวีเอกแห่งยุคแต่งพระอภัยมณีและนิราศอันไพเราะวัดราชโอรส และวัดพระเชตุพนได้รับการบูรณะสะท้อนความรุ่งเรืองของศรัทธา และศิลปะ การค้าทางทะเลเจริญรุ่งเรืองชุมชนจีนในกรุงเทพกลายเป็นหัวใจของเศรษฐกิจข้าว และน้ำตาลถูกส่งออกไปยังจีน และเมืองท่าอื่นๆในเอเชียทรงต้อนรับทูตจากอังกฤษในปีคศ 1821 นำโดยจอห์นครอฟอร์ด ซึ่งเป็นสัญญาณแรกของการติดต่อกับตะวันตกที่รุกคืบเข้ามา ภัยจากพม่ายังคุกคามในปีคศ 1814 พม่าบุกเชียงใหม่ และถลางแต่สยามป้องกันได้สำเร็จ ส่วนในเขมรการแข่งขันกับเวียดนามราชวงศ์เหงียนเริ่มรุนแรงแม้สยามจะทรงพยายามรักษาอิทธิพล แต่เวียดนามเริ่มครอบงำดินแดนเพื่อนบ้าน รัชกาลที่2ทิ้งมรดกแห่งยุคทองของวรรณคดี และการค้าแต่เงาของมหาอำนาจตะวันตกเริ่มทอดยาวสยามกำลังเผชิญโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย รัชกาลที่3 มั่งคั่งท่ามกลางพายุ คศ 1824 ถึง 1851 ปีคศ 1824 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ท่ามกลางข้อพิพาทเรื่องราชบัลลังก์ขณะที่สมเด็จพระเจ้าน้อง ยาเธอ เจ้าฟ้ามกุฎทรงผนวดเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง รัชกาลที่3ทรงเป็นนักบริหารผู้เฉลียวฉลาดทรงปฏิรูประบบภาษีด้วยเจ้าภาษีนายอากรทำให้พระคลังมั่งคั่งจนได้รับพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งการค้าไทย การค้าข้าวและน้ำตาลพุ่งสูงสยามกลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลทรงสร้างเรือกลไฟลำแรกเพื่อใช้ในกองทัพ และการค้าขณะที่ชุมชนจีนและพ่อค้าต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาในกรุงเทพ ด้านการทหารสยามเผชิญสงครามอนัมสยามยุทธ คศ 1833 ถึง 1845 กับเวียดนามเพื่อแย่งชิงอิทธิพลในเขมรสงครามยืดเยื้อและจบด้วยการเจรจา ในปีคศ 1826 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลงนามสนธิสัญญาเบอร์นีกับอังกฤษนำโดยร้อยเอกเฮนรีเบอร์นีเป็นสนธิสัญญาทางพระราชไมตรี และการค้าฉบับแรกของสยามกับชาติตะวันตก สนธิสัญญานี้ยืนยันอิทธิพลของสยามเหนือรัฐมาลายูตอนเหนือได้แก่ไซบุรี กลันตัน ตรังกานู ปาลิต และปัตตานี โดยสยามตกลงไม่รุกรานเปนัง และสิงคโปร์ของอังกฤษ สนธิสัญญานี้ช่วยขยายการค้าทางทะเลและรักษาความสัมพันธ์อันดีกับอังกฤษ อย่างไรก็ตามสยามต้องยอมยกเลิกระบบผูกขาดการค้า โดยพระคลังสูญเสียอำนาจควบคุมพ่อค้า และรายได้จากภาษี การยอมรับอิทธิพลของอังกฤษในเปนังและสิงคโปร์ยังเปิดช่องให้อังกฤษรุกคืบในคาบสมุทรมลายูนำไปสู่ความตึงเครียดเช่นกบฏไซบุรีในอีก 5 ปีต่อมา สนธิสัญญานี้จึงเป็นดาบสองคมที่ทั้งเสริมและจำกัดอำนาจของสยาม ในปีคศ 1840 ถึง 1841 ทรงมอบหมายให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาปราบกบฏในเขมรที่พระตะบอง และเสียมราฐ ซึ่งเกิดจากความขัดแย้งในหมู่เจ้านายเขมรและอิทธิพลจากเวียดนามราชวงศ์เหงียน สยามปราบกบฏได้สำเร็จรักษาการควบคุมหัวเมืองเขมรและแต่งตั้งเจ้าเมืองใหม่ เพื่อความมั่นคง การกระทำนี้สะท้อนความพยายามอันเด็ดเดี่ยวของพระองค์ในการปกป้องอิทธิพลของสยามท่ามกลางการแข่งขันอันดุเดือดกับมหาอำนาจในภูมิภาค ด้านวัฒนธรรมทรงสร้างวัดราชนัดดา และวัดเทพธิดารามส่งเสริมการจารึกคัมภีร์ใบลาน รัชกาลที่ 3 ทิ้งมรดกแห่งความมั่งคั่ง แต่ภัยจากตะวันตกที่กำลังรุกคืบทำให้สยามต้องเตรียมพร้อมสำหรับโลกใหม่ รัชกาลที่ 4 เปิดประตูสู่โลกสมัยใหม่ คศ 1851 ถึง 1868 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ในปีคศ 1851 สยามก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงหลังทรงผนวช 27 ปีพระองค์นำความรู้ด้านภาษาและวิทยาศาสตร์มาใช้ในการปกครองทรงปฏิรูปราชการ และส่งเสริมการศึกษาโดยให้พระราชโอรส และขุนนางเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมรับมือโลกที่เปลี่ยนไป ในปีคศ 1855 ทรงลงนามสนธิสัญญาเบาริงกับอังกฤษเปิดการค้าเสรีลดภาษีขาเข้าเหลือ 3% และยอมให้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตแลกกับการรักษาความเป็นอิสระสนธิสัญญาคล้ายกันตามมากับฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกาสยามกลายเป็นศูนย์กลางการค้าสากลข้าว และไม้สักไหลออกสู่โลก แต่ความท้าทายก็เพิ่มขึ้นฝรั่งเศสยึดเวียดนาม และรุกเข้ามาในเขมรในปีคศ 1867 สยามต้องยอมเสียอิทธิพลในเขมรตามสนธิสัญญากับฝรั่งเศสทรงใช้การทูตอันชาญฉลาดเพื่อรักษาเอกราชของชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ทรงทำนายสุริยุปราคาที่ว่าก่อในปีคศ 1868 ได้อย่างแม่นยำสร้างชื่อเสียงให้สยามในเวทีโลก ทรงสร้างวัดราชประดิษฐ์และพัฒนาการพิมพ์รัชกาลที่ 4 เปิดประตูสยามสู่โลกสมัยใหม่ทิ้งหลักฐานให้ผู้สืบทอดต่อยอด รัชกาลที่ 5 ปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ และการเสียสละเพื่อชาติ คศ 1868 ถึง 1910 ปีคศ 1868 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมพรรษาเพียง 15 พรรษาด้วยพระราชปณิธานที่จะนำสยามให้รอดพ้นจากลัทธิล่าอาณานิคมทรงเริ่มปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าประเทศ ทรงทยอยยกเลิกระบบไพร่ในปีคศ 1874 และออกพระราชบัญญัติทาสในปีคศ 1905 ให้เด็กที่เกิดจากทาสเป็นอิสระทรงจัดตั้งกระทรวงแทนจตุสดมและสร้างระบบเทศาภิบาลเพื่อรวมอำนาจจากหัวเมืองสู่ส่วนกลางโรงเรียนหลวงเช่นสวนกุหลาบผุดขึ้นทั่วประเทศพระราชโอรสถูกส่งไปศึกษายังยุโรป แต่ภัยจากตะวันตกคุกคามหนักในปีคศ 1893 หรือวิกฤตการณ์รศ 112 ฝรั่งเศสส่งเรือรบคุกคามกรุงเทพสยามต้องยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและในปีคศ 1907 เสียเมืองเสียมราฐ พระตะบอง และศรีโสภณปีคศ 1909 อังกฤษเรียกร้องไซบุรี กลันตัน ตรังกานู และปาลิตการเสียดินแดนเหล่านี้คือราคาแห่งเอกราช ทรงเสด็จประพาสยุโรป2ครั้งในปีคศ 1897 และคศ 1907 เพื่อกระชับสัมพันธไมตรีกับมหาอำนาจทรงเจรจายกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตบางส่วนทำให้สยามได้รับการยอมรับในเวทีโลก รัชกาลที่ 6 ชาตินิยมและการก้าวสู่เวทีโลก คศ 1910 ถึง 1925 ในปีคศ 1910 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ด้วยพระราชวิสัยทัศน์แห่งชาตินิยมพระองค์ทรงได้รับการศึกษาจากอังกฤษ และนำแนวคิดสมัยใหม่มาสู่สยามทรงก่อตั้งกองเสือป่าในปีคศ 1911 เพื่อฝึกทหาร และปลูกฝังความรักชาติ และสร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีคศ 1916 เป็นแหล่งผลิตปัญญาชนรุ่นใหม่ เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 ปะทุในปีคศ 1917 พระองค์ทรงตัดสินใจเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรส่งทหารสยามไปรบในยุโรปชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้สยามได้รับการยอมรับ และเจรจายกเลิกสนธิสัญญาสภาพนอกอาณาเขตบางฉบับ ด้านวัฒนธรรมพระองค์ทรงเป็นกวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระราชนิพนธ์พระราชพิธี 12 เดือน และแปลวรรณคดีตะวันตกเช่นผลงานของเชคสเปียร์วังพญาไทกลายเป็นศูนย์กลางศิลปะการละคร และกีฬาเช่นฟุตบอล และมวยไทย เจริญรุ่งเรือง แต่ปัญหาการเงินจากสงคราม และการใช้จ่ายในราชสำนักทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวความไม่พอใจ ในหมู่ขุนนางเริ่มก่อตัวรัชกาลที่ 6 ทรงจุดไฟแห่งชาตินิยมแต่ความท้าทายใหม่กำลังรออยู่ในรัชกาลต่อไป รัชกาลที่ 7 จุดจบของสมบูรณาญาสิทธิราช คศ 1925 ถึง 1932 ปีคศ 1925 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ท่ามกลางพายุเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ ทรงได้รับการศึกษาจากอังกฤษ และมีแนวคิดประชาธิปไตย ทรงพยายามปฏิรูปโดยเสนอจัดตั้งสภาสูงสุดแห่งรัฐ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระ แต่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทำให้ต้องลดงบประมาณ และปลดข้าราชการสร้างความไม่พอใจในหมู่ ปัญญาชนและขุนนาง ด้านการทูตส่งเจรจายกเลิกสนธิสัญญาสภาพนอกอาณาเขตทั้งหมดระหว่างปีคศ 1926 ถึง 1930 ทำให้สยามมีอธิปไตยด้านตุลาการสมบูรณ์การเสด็จประพาสยุโรป และสหรัฐอเมริกาเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 หรือคศ 1932 ทุกอย่างเปลี่ยนไปคณะราษฎรนำโดยพระยาพหล หลวงพิบูลสงคราม และนายปรีดีพนมยงค์ก่อการปฏิวัติยึดอำนาจ และเรียกร้องรัฐธรรมนูญเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงพระองค์ทรงยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับแรกในวันที่ 27 มิถุนายนสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ยาวนาน 150 ปี 3 ปีต่อมาในปีคศ 1935 พระองค์ทรงสละราชสมบัติ และเสด็จไปประทับที่อังกฤษ สยามก้าวสู่ยุคประชาธิปไตย จากกำเนิดกรุงรัตนโกสินทร์ถึงรุ่งอรุณแห่งประชาธิปไตย 150 ปีแห่งยุคนี้ คือเรื่องราวของความเสียสละความรุ่งเรือง และการเปลี่ยนแปลง กษัตริย์ทั้ง 7 พระองค์ทรงนำสยามผ่านพายุแห่งยุคสมัย วางรากฐานให้ประเทศไทย ยืนหยัดอย่างสง่างามในโลกสมัยใหม่
เรื่องราวแห่งกาลเวลา